只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 154 ร่องรอยหลักฐาน สีเฟิ่งเหนียนเข้าเขตจี้โจวแล้วก็สวมหน้ากากอย่างราก ม้าสี่ตัวข้ามแดน สายลับห้องเรียดน้ำ จัดเตรียมเอกสารประจำตัวไร้จุดด่างพร้อยไว้ให้เรียบร้อยแต่แรกแล้ว บัดนี้ข้าบดีทรงอิทธิพลของเป่ยเหลียงเต้า เหมือนกลุ่มมดปวกถูกเด็กน้อยแย่รัง ต่างหลบหนีกันโกลาหลวุ่นวายออกนอกเขตเป่ยเหลียงเต้า ขบวนสี่คนของสีเฟิ่งเหนียนจึงไม่เป็นที่สะดุดตา ฝานเสี่ยวไฉ ทราบว่าสีเฟิ่งเหนียนจะไปเมืองเหิงสุย เพื่อพบอี้หลวนเตาและเหวยจิ้งถัง แม้พวกเขาเดินทางทั้งวันทั้งคืนโดยไม่หยุดพัก แต่ไม่ได้ใช้เส้นทางใกล้ที่สุด กลับตัดตรงใจกลางโยโจ สุดท้ายมาถึงเมืองต้าจานที่สร้างในปลายรัชศกเป่าหัวของราชวงศ์ตาเฟิง สีเฟิ่งเหนียนไม่รีบร้อนเข้าเมือง แต่หยุดม้าบนทางหลวงนอกเมือง มองกำแพงเมืองสูงตระหง่านด้วยสีหน้าสลับซับซ้อน อดีตเมืองหลวงแห่งที่สองของเป่ยฮั่นในอดีต เรียกได้ว่าตระกูลสูงศักดิ์ขุนนางมากบารมีเต็มเมือง ตอนนั้น สีเซียวเป็นหนึ่งในแม่ทัพกรีธาทัพโจมตีเป่ยฮั่น ทั้งจีโจถูกทัพอาชาเหล็กสกุลสีบีทาจนแหลกละเอียด เหลือแค่เมืองต้าจานที่รอดพ้นเคราะห์ภัย เล่าต่อกันมาว่า เมื่อกองกำลังเสริมของทัพใหญ่เคลื่อนเข้าใกล้กำแพงเมือง ภัยพิบัติครั้งใหญ่จะกล้ำกลาย คืนนั้นปัญญาชนนับไม่ถ้วนต่างร่ำสุราร่ายลำนำ เล่าขานกันว่าไกลออกไป3 ลี้ ยังได้กลิ่นสุราเข้มข้น บันทึกในพงศาวดารชาวบ้านว่า ขุนนาง300ตระกูลเมาไม้ตายสิ้นในคืนเดียว ฝานเสี่ยวไฉ ระหกระเหินตั้งแต่เล็กเพราะบ้านแตกสาแหรกขาด ในช่วง10 กว่าปีของการหลบหนีเอาชีวิตรอด นางนับว่าปลอดภัยดี เคยอาศัยในเมืองต้าจานมาครึ่งปี ไม่มีปัญหาเรื่องปัจจัยสี่ ได้ชมโคมไฟในเทศกาลหยวนเซียว ท่องเที่ยวในฤดูวสันต์ตามชานเมือง ตอนนั้นนางยังคิดเพ้อฝันไร้เดียงสา ว่าหากเป่ยฮั่นยังอยู่ นางคงได้สวมชุดหรูหราและกินดีอยู่ดีกว่านี้ อีกทั้งได้สมรสกับหนุ่มหล่อเหลาที่มีฐานะและตระกูลเหมาะสมกัน อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า ท่านปู่ท่านพ่อและท่านอาไม่ต้องพลีชีพในสนามรบ จนสุดท้ายเหลือเพียงแค่นาง หากไม่ใช่กลุ่มอภิฆาตเจ้าหมายตา สกุลฝานคงไม่เหลือผู้กราบไหว้ในวันชิงหมิงแม้แต่คนเดียวแล้ว หมีเฟิงเจียไม่มีความรู้สึกเศร้าระทม กล่องกระบี่ที่สะพายด้านหลังพันไว้ด้วยผ้าเพื่อปิดบังสายตา มองเผินๆเจ้าถ้ำกระบี่อับปางที่จากยุทธภพไปนานปี ไร้ซึ่งท่าทีแห่งปรมาจารย์ ดูเหมือนคนแก่คล่ำคลือเท่านั้น สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเบาว่าเข้าเมือง ม้าสี่ตัวต่างห่อตะบึงไปทางประตู หลังจากเข้าประตูทางทิศใต้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็นำขบวนอย่างชำนาญไปทางทิศเหนือของเมือง ตัดผ่านถนนตรอกซอกซอย ฝานเสี่ยวไฉอดแปลกใจไม่ได้ ตามหลักแล้ว สีเฟิ่งเหนียนไม่น่าจะรู้เส้นทางเมืองต้าจานอย่างปลุกโปร่งแบบนี้ ทั้งสี่พักเท้าที่เหลาสุราชิงจูในตลาดทางทิศเหนือของเมือง กิจการเหลาสุราคึกคัก จะแทรกตัวเข้าไปนั่งในเก้าอี้ว่างตรงชั้นหนึ่งอย่างยาก เสี่ยวเอ้อก็ไม่ได้การ เห็นแก่เงินจนโงหัวไม่ขึ้น จูงม้าของทั้งสี่คนไปคอกม้าอย่างผ่าเผย แล้วก็ไม่สนใจว่าลูกค้าจะเป็นอย่างไร จะกินข้าวหรือดื่มสุราก็รอไปก่อนเถอะ ไม่เชื่อว่าลูกค้าต่างถิ่นสี่คน จะมีปัญญาเปลี่ยนไปอุดหนุนร้านอื่น ทั้งสี่คนจึงได้แต่รอให้มีโต๊ะว่างอยู่ตรงโต๊ะคิดเงิน สีเฟิ่งเหนียนหยิบแท่งไผ่ขึ้นมาอย่างเบื่อหน่าย ด้านบนสลักชื่ออาหารพร้อมด้วยราคา ราคาไม่ถูกเลยอย่างแท้จริง ราคาแทบจะเท่ากับราคาที่ทำให้ผู้คนอึ้งงันในนครหลวงแล้ว ทั้งร้านมีแต่พวกหน้าโง่อวดรวยยอมถูกขูดรีดโดยแท้ แน่นอนว่า ตอนนี้พวกเขาอีกสี่คนก็รอเป็นแกะถูกเชือด สีเฟิ่งเหนียนทัศนาตัวอักษรบรรจงงามตา ปลายหางตาเหลือบเห็นเสี่ยวเอ้อวัยหนุ่มขึ้นไปยังชั้นสองอย่างปราดเปรียว จึงยิ้มอย่างเข้าใจ เกินครึ่งคงมองออกว่า หมาสี่ตัวของพวกเขามีที่มาที่ไปไม่สามัญ ก่อนออกจากโยโจ ห้องเรียดน้ำเปลี่ยนจากม้าศึกโยโจเป็นม้าสื่อสารของเหอโจ ก่อนเข้าเขตจี้โจ สายลับห้องเรียดน้ำก็เปลี่ยนให้เป็นม้าศึกชั้นเลิศของทัพจี้หนัน สีเฟิ่งเหนียนเห็นพิรุธท่าทางลับๆล่อๆของเสี่ยวเออ ฝานเสี่ยวไฉและหมีเฟิ่งเจีย ต่างเห็นความไม่ชอบมาพากลของเหลาสุรา มีเพียงอีตี้หลงที่มองอันใดไม่ออก ภายใต้รูปลักษณ์อ่อนแอเปราะบาง ฝานเสี่ยวไฉแผ่ซ่านกลิ่นอายกระหายโลหิตที่ซุกงำเป็นอย่างดีออกมาให้สัมผัสได้ หมีเฟิ่งเจียปลายตามองนางอย่างเอื่อมละอา สตรีที่มีรูปโฉมงดงามเพลิดเพลินแบบนี้ เป็นสายลับเดนตายก็พอว่า ไพร่หลงไหลการเข็นฆ่าสังหารอย่างอำมหิตโหดเหี้ยมอีก ฝานเสี่ยวไฉมองหมีเฟิ่งเจียกลับอย่างท้าทาย ทำให้หมีเฟิ่งเจียบังเกิดจิตคิดสังหาร หากเปยเลียงอ๋องไม่ได้อยู่ข้างๆ หมีเฟิ่งเจียจะสับนางเป็น8ท่อนด้วยกระบี่เลื่องชื่อที่อยู่ในกล่องด้านหลัง ลูกค้าที่มาดื่มในเหลาสุราแห่งนี้ หลังจากดื่มแล้วยังตะโกนโหวกเวก เถ้าแก่เนี้ย มาคารวะสุราให้ข้าสักจอก วางใจ ข้าเป็นคนสุภาพ ดื่มแต่สุราไม่กินคนหรอก แม่นางสี ฉันไหนไม่เห็นสามีเจ้าโผล่หน้ามา ช่างไม่ได้ความ อากาศหนาวจนแข็งแบบนี้ ไม่กลัวแม่นางสีจะยากทานทนหรือ เถ้าแก่เนี้ยข้ากินอาหารในเหลาสุรามาติดกัน10 กว่ามื้อ ลำพังค่าใช้จ่าย ก็เพียงพอซื้อตัวยอดบุปผาของหอนางโลมชั้นสองในเมืองต้าจานได้แล้ว เจ้ากลับเล่นตัวนัก มือก็ไม่ให้ลูบคลำสักครั้ง มีใครเขาทำการค้าแบบนี้บ้าง ชั้นหนึ่งของเหลาสุราใช่ว่าจะมีแต่ลูกค้าวาจาสัปดนสกปรกแบบนี้ ยังมีบัณฑิตปัญญาชน ส่วนมากอายุประมาณ20 ปี สำหรับวาจาโสโครกแบบนี้ ต่างพยายามอดกลั้น ตอนนี้ในจี้โจไม่ใคร่สงบ สภาพของบัณฑิตผู้มีการศึกษาก็เลวร้ายลง หากเป็นเมื่อก่อนคงได้ตอบโต้ต่อว่าด่าทอพวกอันธพาลเหล่านี้แล้ว ตอนนี้อย่าว่าแต่ลงมือเลย กระทั่งตอบโต้ก็ยังไม่กล้า จี้โจวุ่นวายไม่สงบอย่างต่อเนื่อง ก่อนอื่น หยางเซินซิ่งนำทหารเก่าจี้โจออกไปทั้งหมด ต่อมา หยวนถิงซันมังกรข้ามแม่น้ำก็วางโตในจี้โจ หยวนถิงซันไม่เพียงเป็นลูกเขยของกู้เจี้ยนถัง ยังได้สตรีสกุลหลี่ของป้อมหานป่าไปเป็นอนุภรรยาอีก สำนักในยุทธภพของจี้หนันจี้เป่ย ล้วนต้องปฏิบัติตามคำสั่งของหยวนถิงซัน เขาเล่นงานงูเจ้าถิ่นที่ไม่ยอมสยบเสียจนอยู่ไม่สู้ตาย บัดนี้ได้ยินมาว่า ทหารม้าหลายหมื่นนายของเป่ยหมังขึ้นกำลังลงใต้ หลีหยางเสียเมืองอินเหยาทางชายแดนจี้เป่ยไปแล้ว ข่าวดีเพียงหนึ่งเดียวของจี้โจ ก็คือมลทินของสกุลหานได้รับการชำระล้างแล้ว โอรสสวรรค์ในตอนนี้ พระราชทานสมัญญานามย้อนหลังให้หานเป่ยตู้ผู้นำตระกูล ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าหานฟางทายาทเพียงคนเดียวของสกุลหานมาปรากฏตัว หานฟางหลบหนีเอาชีวิตรอดได้ในตอนนั้น เล่าลือกันว่าเพราะปรมาจารย์มคายุทธนามว่าโหว่านหูที่ติดหนี้บุญคุณสกุลหานคอยช่วยไว้ โหว่านหูอุ้มหานฟางในวัยเด็กหลบหนี แต่โหว่านหูเสียชีวิตระหว่างหลบหนี เงาร่างอรชรสายหนึ่งปรากฏขึ้นตรงบันไดชั้นบนของเหลาสุรา แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดถึงหมุนตัวกลับไปอย่างรวดเร็ว ลูกค้าตาดีเหลือบเห็น รีบตบโต๊ะเคาะตะเกียบโห่ร้องอยากเห็นเถ้าแก่เนี้ยแต่ก็ทำได้เพียงเท่านั้น ไม่มีผู้ใดกล้าลงมือเข้าจริง เหตุผลก็คือ หานฟางผู้บังคับการกองร้อยด่านนันลูที่ราชสำนักเลื่อนขั้นให้เป็นกรณีพิเศษคือน้องชายบุญธรรมของนาง เสี่ยวเอ้อยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ วิ่งลงบันไดมาเชื้อเชิญกลุ่มของสีเฟิ่งเหนียนอย่างนอบน้อมให้ขึ้นไปนั่งข้างบน สีเฟิ่งเหนียนล้วงเงินก้อนแล้วโยนให้ เสี่ยวเอ้อยิ้มเฉ่งกว่าเดิม ตะโกนว่า ขอบคุณคุณชายที่ตกรางวัล เสี่ยวเอ้อไม่แปลกใจที่ทั้งสี่คนได้ขึ้นชั้นบน แต่ขึ้นตรงไปบนห้องวิจิตรบนชั้น3นั้นช่างแปลกประหลาดเกินไปแล้ว ตระกูลผู้ลากมากดีในเมืองต้าจานที่เข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรก ยังไม่ได้รับเกียรติถึงขนาดนี้ เสี่ยวเอ้อพาทั้งสี่คนมาถึงนอกห้องแล้วก็หยุดฝีเท้า สีเฟิ่งเหนียนผลักเปิดประตูเข้าไป หมีเฟิ่งเจียยืนรอนอกห้อง ฟานเสี่ยวไฉก้าวข้ามธรณีประตูตามสีเฟิ่งเหนียนเข้าไป นางปลายตามองสตรีที่ยืนอยู่กับที่และทำหน้าแปลกใจระคนยินดี งดงามพักพลิ้งอย่างแท้จริง โดยเฉพาะทัศนียภาพตรงทรวงอก ที่แทบทำให้บุรุษอยากวิ่งเข้าไปประคองเพื่อช่วยลดภาระ สีเฟิ่งเหนียนนั่งลงอย่างองอาจผ่าเผย ยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า ชิงจูเหนียง ยืนเซ่อทำอันใดเล่า รินสุราสิ ต่อให้ทำซาลาเปาเนื้อคนเหมือนที่เคยทำ ก็ต้องมอมลูกค้าก่อนไม่ใช่หรือ สตรีที่สีเฟิ่งเหนียนเรียกว่าชิงจูเหนียง ยกมือขึ้นปิดปาก ไม่ทราบว่าหัวเราะหรือรำไห้ นางคือชิงจูเหนียง ที่สีเฟิ่งเหนียนเคยพบที่จีจือโจของเปยมัง นางทำให้เขาได้รู้จักหานฟางผู้นำค่ายโจรจงอี หานฟางคือเบี้ยที่สีเฟิ่งเหนียนจัดวางไว้ที่นี่ด้วยตนเอง ยังห่างไกลจากวันบุปผาผลิบานเก็บเกี่ยวดอกผล แต่สำหรับเปยเหลียงในตอนนี้ จี้โจมีหรือไม่มีหานฟาง ยังเป็นสองรูปแบบที่แตกต่างกันลิบลับ สีเฟิ่งเหนียนมาเมืองต้าจานครั้งนี้ ไม่ได้มาเพื่อพบหานฟาง แต่มาเพื่อพบจางซิ่วเฉิงศิษย์ของนิกายเต้าเต๋อผู้นั้น ตอนนั้น ค่ายโจรจงอี้เป็นไม้ล้มลิงข้างแตกกระเจิง มีเพียงคนผู้นี้ยืนหยัดมั่นไม่สั่นคลอน เดิมพันขอยืนอยู่ข้างหานฟาง ความจริงก็พิสูจน์แล้วว่า จางซิ่วเฉิงนักพจน์จากราชสำนักใต้แห่งเปยมัง เดิมพันถูกต้องแล้ว อีกทั้งยังได้กำไรมาเต็มเปี่ยม หานฟางในตอนนี้มีตำแหน่งขุนนางของหลีหยางอย่างถูกต้อง เป็นผู้ช่วยบังคับการกองพันด่านหนันลู่ แน่นอนว่าสีเฟิ่งเหนียนคงไม่ทะเลอทะล่าไปพบหานฟางโดยตรง ต่อให้กลุ่มอภิฆาตเจ้าในจี้โจจะเสียหายอย่างหนักมาต่อเนื่อง จะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ตาม หยางเซินซิ่งแม่ทัพอาวุโสจากไป หยวนถิงซันมาถึง ยิ่งทำให้กลุ่มอภิฆาตเจ้าถดถอยอย่างสาหัส โชคชะตาของหานฟางนับว่าดี แต่สีเฟิ่งเหนียนไม่มั่นใจในโชคชะตาของตนเองเท่าใดนัก หลังจากนั่งลงแล้ว ชิงจูเหนียงก็รินสุราฮาวาเตียวให้สีเฟิ่งเหนียน กลิ่นสุราหอมหวน หลังจากจิตใจวูบไหวแล้ว เด่นชัดว่านางกระวนกระวายใจ ถามเสียงเบาว่า สีลาง เจ้ามาเมืองต้าจานได้อย่างไร นางรู้ฐานะที่แท้จริงของหานฟาง หลังจากเขาประสบเคราะห์ติดคุกติดตาราง ส่วนฐานะที่แท้จริงของสีเฟิ่งเหนียน มีเพียงหานฟางและจางซิ่วเฉิง ที่รู้ความจริงหลังจากมาลงหลักปักฐานในจี้โจวแล้ว สายลับห้องเรียกน้ำเป็นคนบอกพวกเขา เรื่องลับแบบนี้ หานฟางและจางซิ่วเฉิง ย่อมไม่บอกชิงจูเหนียงสตรีมีอายุที่ไร้ญาติขาดที่พึ่ง หานฟางได้ดิบได้ดี ชิงจูเหนียงย่อมพลอยได้ดีไปด้วย เปิดเหลาสุราในทำเลทองของเมืองต้าจาน นางที่ไม่กล้าใช้แม้กระทั่งชื่อเมื่อตอนที่อยู่เชิงเขาลิ่วอี เกรงว่าไม่เคยได้ยินเรื่องสายลับเดนตายเป่ยหมั่งของจีจือโจ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึง กลุ่มอภิฆาตเจ้าของหลีหยางทางนี้แล้ว จนถึงตอนนี้ ชิงจูเหนียงยังคิดว่าสีเฟิ่งเหนียนเป็นลูกหลานตระกูลระดับเอกของหลงเยาโจหรือกูไส้โจ ส่วนวรยุทธ์ของสีหลาง นางไม่กระจ่างแจ้งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ นางไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่า ชาตินี้จะได้พบเขาอีกหรือไม่ วันนี้ได้พบเจอแล้ว กลับอยากให้เขาออกจากเมืองต้าจานไปโดยไว ที่นี่เป็นสถานที่สำคัญทางการทหารของหลีหยาง คุณชายของตระกูลขุนน้ำขุนนางเปยมังอย่างเจ้าไม่กลัวหัวหลุดจากบ่าหรือ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยยาวว่า อย่างไร ข้ามาไม่ได้หรือ กลัวมากินเปล่าดื่มเปล่าหรือ นางไม่ตอบ ใช้นิ้วเกี่ยวปลอยผมตามความเคยชิน จู่ๆนางเหมือนคิดได้ กดเสียงต่ำเอ่ยว่า เมื่อคืนนี้จางเจินเดินก็พักที่เหลาสุราแห่งนี้ กินดื่มแล้วหลับไปตรงโต๊ะในสุดที่ชิดหน้าต่าง เขาบอกไว้ว่าอีกสักครู่จะมาถึง ต้องเลือกช่วงที่ไม่มีลูกค้าเข้าออก ให้ข้าบอกเจ้าว่าขออภัยด้วย สีเฟิ่งเหนียนรับคำคราหนึ่ง เขามาถึงเหลาสุราชิงจูของเมืองต้าจาน เพื่อพบกับจางซิ่วเฉิงที่เปลี่ยนชื่อมาใช้จางฝูหลิง ซึ่งเป็นชื่อรองแทนชื่อจริง ตอนนี้ สีเฟิ่งเหนียนประวัติถึงซ่งเตียวเอ๋อ เบี้ยลับอีกคนที่ได้พบนอกด่านเต่ามา ซ่งเตียวเอ๋อถือกำเนิดจากตระกูลขุนนางในเปยมัง สอบเข้ารับราชการได้ แต่ถูกลูกผู้พี่บุตรชายของน้าชายในตระกูลสวมรอย จึงสังหารน้าชายและลูกผู้พี่คู่นั้นทิ้ง แล้วลักพาตัวน้าสะใภ้ออกมาเป็นโจรอาชา ต่อมาสมคบคิดกับเซียวเชียงแห่งพรรคปลามังกร สุดท้ายถูกสีเฟิ่งเหนียนเล่นงาน สีเฟิ่งเหนียนไว้ชีวิตซ่องเตียวเอ๋อแต่สั่งให้ไปโยโจพบหวงฝู่ผิง ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองพันมั่นปณิธานในตอนนั้น เขากล่าวว่า จะไปพบอี้หลวนเตาและเหวยจิ้งถังที่เมืองเหิงสุย แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงคือ ไปจัดการรวบรวมเบี้ยลับที่จัดวางไว้หลายปีต่างหาก เทียบกับหานฟางแล้ว เบี้ยลับอย่างซ่งเตียวเอ๋อสำแดงประโยชน์ได้เร็วกว่า ซ่งเตียวเอ๋อเป็นดั่งที่สีเฟิ่งเหนียนคาดไว้จริงๆ หากไม่เอ่ยถึงวรยุทธ์ที่สามัญธรรมดาและภูมิหลังอันน่าสงสาร แท้จริงแล้ว ซ่งเตียวเอ๋อไม่ขาดพร่องสิ่งใด หากจัดวางเขาไว้ที่เจียงหนัน ย่อมสอบได้ระดับจินซือ หรือกลายเป็นปัญญาชนมีชื่อได้โดยไม่ยาก ภายใต้การสนับสนุนของหวงฝู่ผิง ซ่งเตียวเอ๋อ กินรวบกลุ่มโจรอาชาน้อยใหญ่ตามแนวชายแดนรวมแล้ว300กว่าคน หลังจากหวงฝู่ผิงเป็นแม่ทัพโยโจ ซ่งเตียวเอ๋อ ก็กลายเป็นผู้นำกองโจรอาชาอันดับต้นๆนอกด่านโยโจ มีกองกำลังในมือเกินพัน กองโจรอาชา 1,000 ของซ่งเตียวเอ๋อ มีกำลังการรบเทียบเท่าทหารม้าจี้โจ 3,000 ก่อนหน้านี้ เขาชิงเหลียงส่งนักฆ่าเดนตายของศาลาสดับคลื่น แทรกซึมเข้าไปอยู่ในกองโจรอาชาของซ่งเตียวเอ๋อ คราวนี้ สีเฟิ่งเหนียนจะไปวางแผนกับกองโจรอาชานั้นด้วยตนเอง นอกจากนี้ จะฉวยโอกาสลอบกระจายกำลังนอกด่าน เพื่อตอบโต้ที่ภูตแดงชาติและกลุ่มยุทธภพเป่ยหมังแทรกซึมเข้ามาในโยโจ วันนั้นที่ป้ายสุสานหลังเขาชิงเหลียง มีฉงชี้หน้าต่อว่าสีเฟิ่งเหนียน เขาไม่ได้โต้แย้งใดๆ เพียงแต่กล่าวว่าเขาทำได้ไม่ดี เป่ยเหลียงอองอย่างเขาอาจทำได้ไม่ดีพอ แต่เรื่องที่สีเฟิ่งเหนียนทำ ย่อมมากกว่าที่คนข้างกายจินตนาการ เขาดื่มสุราฮาวาเตียวที่ชิงจูเหนียงรินให้ ใบหน้าซึ่งแต่เดิมแฝงด้วยรอยยิ้ม บัดนี้เคร่งขรึม เขาไม่พูดไม่จา ชิงจูเหนียงก็นิ่งเงียบไปด้วย จางซิ่วเฉิงที่ไม่ได้สวมชุดนักพรตอีกต่อไป แต่สวมชุดธรรมดาผลักเปิดประตูเข้ามา เดิมทีคิดคุกเข่าคำนับ แต่เห็นชิงจูเหนียงยังอยู่ในห้อง จึงออกจะลำบากใจ สีเฟื่องเหนียงชูจอกสุรา ยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า นับเป็นคนรู้จักเก่าก่อนพบปะกัน นั่งลงสนทนา จางซิ่วเฉิงประหวั่นพลั่นพรึงโดยไม่ได้เสแสร้ง บุรุษตรงหน้าคือฟานอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ของหลีหยาง มือที่ชูจอกสุรา คือมือที่กุมอำนาจทหารม้าด่านชายแดนถึง30 หมื่นนาย จางซิ่วเฉิงมองชิงจูเหนียงที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวปราดหนึ่ง เอ่ยด้วยสำเนียงจี้โจชัดถ้อยชัดคำ ถามอย่างระวังว่า อ๋อง คุณชายสี ไม่เป็นไรหรือ สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า ไม่เป็นไร จางซิ่วเฉิงถอนหายใจอย่างโล่งอก นั่งหลังตรง เอ่ยเสียงทุ้มว่า ข้าน้อยขอบังอาจยังไม่กล่าวถึงเรื่องหลัก หัวหน้าใหญ่ให้ข้ากระทำเรื่องหนึ่งแทนเขา ต่อไปเมื่อพบหน้ากันแล้ว เขาจะทำชดเชยให้ พอกล่าวจบ จางซิ่วเฉิงก็ลุกขึ้น คุกเข่าและโขกศีรษะหนักหน่วง3 ครั้ง สีเฟิ่งเหนียนไม่ห้ามเขา จางซิ่วเฉิงที่หน้าผากแดงเล็กน้อย กลับมานั่งที่ สงบสติอารมณ์แล้วก็กล่าวต่อไปว่า จากที่ท่านอ๋อง ก่อนสบถด่าตนเองแล้วตบหน้าตนเองหนึ่งฉาก ถึงกล่าวต่อไปว่า จากการชี้แนะของคุณชายสี ขณะที่แม่ทัพอี้หลวนเตานำทัพไปจี้เป่ย ผ่านมาใกล้ๆบริเวณหนันลู หัวหน้าใหญ่เร่งรุดทั้งคืน นำกำลัง3,000ไปสกัดกั้น ต่อสู้กันยกใหญ่คำรบหนึ่ง เป็นไปตามคาด หยวนถิงซันที่นำสมุนมาหลายสิบคนสุดท้ายก็โผล่หน้ามา ทั้งระแวงหัวหน้าใหญ่น้อยลงหลายส่วน แม่ทัพอี้เคลื่อนทัพขึ้นเหนือคราวนี้ มีแต่ดาบหนันลู่เราที่ชักดาบเข้าใส่ กองกำลังอื่นต่างหดหัว มิใช่ว่าข้าน้อยคุยโว ทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียง เกรียงไกลเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่าอย่างแท้จริง ต่อให้มีเหอโจขั้นกลาง แต่ทัพจี้โจยังคงหวาดกลัวแทบตาย สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางเอ่ยว่า หากหลักสำคัญของจี้โจอย่างหยางเซินซิ่งยังคงอยู่ ก็อาจไม่มีสภาพแบบนี้แล้ว จางซิ่วเฉิงเอ่ยได้ไม่กี่คำก็ขอแหง เหลือบมองจอกสุราบนโต๊ะ แต่ไม่กล้าหยิบ สีเฟิ่งเหนียนช่วยรินสุราให้หนึ่งจอก เขาถึงกับก้มหัวค้อมเอวรับมา หันข้างไปเล็กน้อยแล้วดื่มคำเดียวหมด ชิงจูเหนียงเห็นแล้วงุนงง นี่เล่นละครอันใดกันไฉนถึงมีแม่ทัพอี้มีทัพอาชาเหล็กเปยเหลียง หยางเซินซิ่งนั้นนางเคยได้ยิน แต่ค่อนข้างคุ้นกับชื่อหยวนถิงซันมากกว่า จางซิ่วเฉิงจะเอ่ยคำ จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูเบาๆ จางซิ่วเฉิงเด้งตัวยืนพรวด ทำเอาชิงจูเหนียงสะดุ้งโหยงไปด้วย สีเฟิ่งเหนียนทำท่ากดมือลง เป็นไหนให้จางซิ่วเฉิงอย่างวู่วาม เอ่ยเสียงเรียบว่า เข้ามา หลังจากหมีเฟิ่งเจียเข้ามาในห้องแล้ว ก็ปลายตามองฝานเสี่ยวไฉอย่างชิงชังรังเกียจ ก่อนเอ่ยเสียงเบา ขนแซ่หรวนนั่นมาถึงที่นี่แล้ว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม สมควรกล่าวว่าเจ้าหมอนี่ก่อติดเป็นวิญญาณไม่สั้นสลายหรือหมกมุ่นลุ่มหลงในรักดี ที่แท้ หลังจากกลุ่มของสีเฟิ่งเหนียนเข้าเขตแดนจี้โจมาแล้ว ได้พบกับกองกำลังส่วนตัวประมาณ40คน กำลังคุ้มกันส่งลูกหลานตระกูลขุนนางแซ่รวน หมอนั่นเอาแต่มองฝานเสี่ยวไฉที่เฉียดไหลผ่านกันไป วิญญาณลอยตามม้าที่ฝานเสี่ยวไฉควบขี่ไปแล้ว ไม่สนใจใยดีสิ่งใดทั้งสิ้น รีบหันหัวม้าควบอย่างบ้าคลั่งไล่ตามขบวนของสีเฟิ่งเหนียนมา บุรุษผู้นั้นมีนามว่ารวนกัง บุตรชายสายหลักของรองแม่ทัพจี้โจ ตอนวัยรุ่นเคยพบเห็นฝานเสี่ยวไฉในเมืองต้าจาน ตอนนั้นก็นึกหวั่นไหวในใจ จนฝานเสี่ยวไฉจากไป รวนกังผู้ลุ่มหลงในรัก อ้างว่าจะออกตระเวนศึกษาหาประสบการณ์ พยายามตามหานางอยู่เกือบครึ่งของจี้โจก็ไม่พบ หลายปีมานี้ไม่แต่งภรรยา เขารู้สึกว่าการพบกันครั้งนั้นเป็นสวรรค์ลิขิต เมื่อพบกันอีกครั้งบนเส้นทางเดินมา ฝานเสี่ยวไฉปฏิเสธว่าไม่เคยรู้จักรวนกัง และไม่เคยอยู่ที่เมืองต้าจาน ที่น่าสนใจก็คือ รวนกังไม่มีท่าทีจะอาศัยอิทธิพลรังแกคน ขอให้สีฉีเป็นวิญญูชนช่วยให้คนสมปรารถนา ขอให้เขาและฝานเสี่ยวไฉได้หวนกลับมาร่วมใช้ชีวิตกัน สุดท้ายรวนกังผู้นี้ถึงกับลงจากม้ามาคุกเข่าบนเส้นทางเดินมา น้ำหูน้ำตานองหน้า เคราะห์ดีที่รวนกังไม่เห็นสีหน้าบิดเบี้ยวของฝานเสี่ยวไฉบนหลังมา นางคิดแม้กระทั่งว่าจะแยกร่างเขาเสีย ฝานเสี่ยวไฉมองไปทางสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ข้าจะหาโอกาสเชือดเขาทิ้งเสีย วางใจไม่มีผู้ใดจับได้แน่นอน สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้าแล้วยิ้มเอ่ยว่า มีบุรุษแบบนี้ใส่ใจเจ้าแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เจ้าจะไปทำร้ายเขาก็ไม่ถูก บุรุษแบบนี้มีไม่มากแล้วในโลกนี้ นางยังคงทำหน้าบึ้งตึง ถามว่า ให้ข้าลากเขาเข้าห้องข้างของห้องเรียดน้ำหรือไม่ ดีชั่วเขาก็เป็นบุตรชายที่รองแม่ทัพจี้โจให้ความสำคัญที่สุด นับว่ามีประโยชน์ใช้งานได้ สีเฟิ่งเหนียนย้อนถามว่า เจ้าก็ไม่ได้ชอบเขาเสียหน่อย อีกอย่างเจ้าเองก็เป็นบุคคลสำคัญ10 อันดับต้นในห้องเรียดน้ำแล้ว ยังสนใจความชอบเล็กน้อยนี้ด้วยหรือ เขายิ้มยิ้มส่ายหน้าแล้วกล่าวต่อไปว่า สตรีในห้องเรียดน้ำทำเรื่องประเภทนี้ในสถานที่ที่ข้ามองไม่เห็น ข้าไม่ไปสนใจ แต่ตอนนี้เจ้ายืนอยู่ตรงหน้าข้า ช่างเถิด นางรับคำคลาหนึ่งแต่ไม่พูดสิ่งใดต่อไปอีก สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยกับหมีเฟิ่งเจีย บอกรวนกังสักคำว่าพรุ่งนี้ข้าจะไปเยี่ยมเยือนเขาถึงบ้าน ให้เขาตระเตรียมสุราอาหารให้เต็มที่ แล้วให้เขารอต่อไปเถอะ มีความคิดนี้อยู่ในใจ ต่อให้ต้องรอไปทั้งชีวิต ก็ยังดีกว่าหมดอาลัยตายอยาก คนทั้งหมดในห้องต่างไม่ได้ต่อคำ จางซิ่วเฉิงนั้นไม่กล้า หมีเฟิ่งเจียไม่เอามาใส่ใจ ฝานเซียวใช้หลับตาเพื่อพักผ่อน มีเพียงชิงจูเหนียง เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า เป็นแบบนี้นี่เอง สีเฟิ่งเหนียน นึกถึงซูซิวที่สวมหน้ากากลูกวิญญาณขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ สัญชาตญาณบอกสีเฟิ่งเหนียนว่า เบี้ยตัวนี้ ไม่เพียงปักหลักอย่างรากข้างกายฟานอ๋องในเมืองเซียงฝานของชิงโจวกระทั่งสีสันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว หลี่อี้ซันผู้เป็นอาจารย์กล่าวไว้ว่า เบี้ยหมักล้อมแบ่งเป็นขาวและดำ และมีแค่สีขาวและดำตลอดไป แต่จิตใจมนุษย์พลิกผันพันเปลี่ยนง่ายได้ ไหนเลยแบ่งได้แค่สีขาวและดำ แม้ว่าอยู่ห่างจากเปยเหลียงไปหลายพันลี้ ต่อให้ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงในตอนนี้เอาตัวเองก็ยังไม่รอด แต่จะให้ซูซิลที่ไม่อาจออกหน้าออกตาในชิงโจวตกตายกระทันหันในคืนเดียว ห้องเรียดน้ำยังคงทำได้ แต่ทำไปก็ไม่มีความหมายแม้แต่น้อย กลับกลายเป็นว่า มู่หลงถงหวงเบี้ยลับอีกตัวที่สวมหน้ากากลูกวิญญาณไปเปยมัง นับว่าเริ่มเจริญรุดหน้าแล้ว ส่วนเฉินวังหรือเฉินเศร้าเป่าที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการ และซุนอินสหายของหวังลี่ถิงหัวหน้ากองทอไหมทองหลิงโจว สีเฟิงเหนียนไม่เห็นว่าทั้งสองเป็นเบี้ยที่ต้องฟังคำสั่งจากเปยเหลียง ปล่อยไปตามธรรมชาติก็พอ สีเฟิงเหนียนกลับคาดหวังรอคอยเฉาเหวยที่มาจากกองงานกลไก มีทหารม้าโยโจของอี้หลวนเตาคอยคุ้มกัน ทัพม้าที่แหลมคมของเฉาเหวย ไม่แน่อาจกลายเป็นกองกำลังทรงพลังการรบที่เป็นตัวตัดสินสุดท้าย แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า ทัพในสามเส้นทางของเปยเหลียง กัดฟันต้านรับการรุกรานลงใต้ของทหารม้าเปยหมั่งไหว สีเฟิ่งเหนียนถือจอกเดินไปข้างหน้าต่าง มองถนนใหญ่ที่ผู้คนสัญจรขวักไขว่ จิบสุราฮาวาเตียวไปคำหนึ่ง ในวังหลวงของเปยมัง ไท่ผิงลิ่งใช้ม้วนภาพทำจากผ้าแพรนับร้อยม้วนประกอบเป็นแผนที่ของเปยมังและแผ่นดินหลีหยาง คิดใช้เบี้ยดำเบี้ยขาวซื้อสันติสุขให้สตรีชราผู้นั้น เป็นงานทักษะฝีมือ สมควรตกรางวัล แต่ว่ารางวัลนี้ก็คือ 30 หมื่นนายของทัพอาชาเหล็กแห่งเปยเหลียง อย่างนั้นก็ดูว่าเปยมังอย่างเจ้าจะกลืนกินลงไปได้หรือไม่ ระวังจะร้อนลวกจนลำไส้ทะลุก็แล้วกัน